สวัสดีครับลุงพร้อมครับ ครับศรีสงครามฝนตกตลอดคืนลุงพร้อมครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ นะครับ เอาเริ่มต้นข่าวแรกนะครับพบกันวันนี้ตรงกับวันพุธ ที่ 8 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นะครับเริ่มต้นข่าวแรกก็ยังเกาะติดลุงพร้อมครับก็ยังเกาะติดกับสถานการณ์ในเรื่องของการแจกจ่าย นะครับตามโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงการ 2,000 บาทนะครับซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2นะครับโดยท่านดร.วีรพลสารบัญนี่ก็ได้ รวบรวมนะครับทางฝ่ายการเงินเนี่ยนะครับของเขตพื้นที่นะครับได้รวบรวม นะครับข้อมูลนะครับตอนนี้ 100% เต็มเลยลุงพร้อมครับที่ทุกโรงเรียนนะครับได้จ่ายเงินให้ผู้ปกครอง นะครับทั้งหมด181โรงเรียนซึ่งการเงินเขตนะครับคุณจุฑามณีหอยตะคุนะครับแจ้งโรงเรียนที่ต้องการส่งเงิน 2,000 บาทคืนนะครับเนื่องจากจ่ายไม่หมดนะครับก็ให้ดำเนินการดังนี้นะครับ1ทำหนังสือนำส่ง 2กรอกข้อมูลนำส่งตามแบบฟอร์มนะครับส่งไปทาง Smart Office เรียบร้อยประการที่3นะครับเงินสดนะครับส่งที่กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์นะครับการเงินเขตพื้นที่ก็จะออกใบเสร็จรับเงินคืนให้ สำหรับกรณีที่ต้องการขอสนับสนุนเพิ่มนะครับก็ให้ทำหนังสือขอเพิ่ม ส่งกลุ่มนโยบายและแผนสพปนครพนมเขต2นะครับบางคนก็ไม่มารับหรือยังไงนะครับลุงพรครับก็ต้องมีการบริหารจัดการพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับชื่นชมยินดีลุงพร้อมครับสพปนครพนมเขต2นะครับจากการประกาศของท่านดร.อัมพรพินิสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเมื่อวันที่1กันยายน 2564 ในเรื่องการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของภาครัฐนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระบบออนไลน์ ทั้งหมดนะครับ225 เขตทั่วประเทศนะครับสพปนครพนมเขต2ลุงพร้อมครับน่าชื่นชมยินดีนะครับจาก225 เขตสพปนครพนมเขต2ได้ลำดับที่19นะครับ19นะครับของประเทศนะครับได้ผ่านเขาเรียกว่าผ่าน 2A นะครับในระดับคะแนน 98.45 คะแนนนะครับแม่งานนี้ต้องปรบมือให้ท่านผอ.เขตทีมงานแล้วก็ผู้บริหารนะครับในสพปนครพนมเขต2ซึ่งเจริญพรคำจารย์ดูรายชื่อลุงพรครับมีหลายเขตนะครับได้ระดับ B ได้ระดับ C ก็คือไม่ผ่านนะครับเขต2นครพนมของเราได้ 2A นะครับชื่นชมยินดีนะครับมาที่เรื่องชื่นชมยินดีอีกเรื่องหนึ่งลุงพร้อมครับมีการประกาศ ผลการประกวดหน่วยงานและผลงานดีเด่นเขาเรียกว่ารางวัลทรงคุณค่าสพฐ.นะครับสำหรับการประเมินในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับได้ไปต่อนะครับลุงพร้อมครับทั้งเขต1เขต2ที่ได้ไปต่อในระดับชาตินะครับที่รวบรวมมานะครับทางสพป.นครพนมเขต1นะครับที่เห็นรายชื่อนะครับก็ยินดีกับ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนครพนมนะครับท่านรองธวัชชัยจันทนะนะครับด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนอันนี้ก็ได้ไปต่อนะท่านธวัชชัยนะครับถ้าใครมีข้อมูลก็ส่งมานะครับทางเขต1ในส่วนของเขต2นะครับก็ผ่านไปถึงระดับชาติ4รายการนะครับจากผลงานด้านวิชาการของคุณครูศิริพรเชื้อวังคำ โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นี่ก็รองชนะเลิศอันดับที่2อันดับที่2ก็คือด้านการบริหารจัดการนะครับจากโรงเรียนบ้านท่าอุเทนของผู้อำนวยการวัชราปัฒนาเนี่ยว่าที่ผู้อำนวยการเขตว่าที่ผู้รองผู้อำนวยการเขตลุงพร้อมครับก็ได้ไปต่อในระดับชาติรายการที่3นะครับก็คือโรงเรียนบ้านเหล่าพัฒนาสพป.นครพนมเขต2ผลงานของนางวิไลลักษณ์ล่มรุกนะครับครูผู้สอนด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนนะครับและก็รายการสุดท้ายนะครับก็คือผลงานของโรงเรียนบ้านหาดแพงหาดแพงวิทยานี่ชนะเลิศเลยนะครับนี่สุดคนึงนิดโกสาแสงชนะเลิศเหรียญทอง ก็เตรียมผลงานไปต่อในระดับชาตินะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับฝากถึงทุกท่านนะครับที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกนะครับใครที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับเมื่อมีอายุครบ60 ปีเนี่ยอย่างท่านผอ.สมยศอภัยโสผอ.ประวิตรจันทาเนี่ยถ้าเป็นสมาชิกมากกว่า10 ปีขึ้นไปนะครับก็จะมีขวัญเงินขวัญถุงนี่ 10,000 บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าใครยังไม่สมัครก็รีบไปสมัครนะครับ ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับท่านผอ.นิรันดร์แก้วฝ่ายลุงพร้อมครับว่าที่รองผู้อำนวยการเขตนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแดงทางศรีสงครามแจ้งบอกว่าเมื่อวันที่6กันยายนนั้นนะครับลุงพร้อมครับที่ลุงพร้อมเสนอข่าวไปนั่นแหละนะครับก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านของเด็กนักเรียนบ้านดอนแดงนะครับทาง ตำบลท่าบ่อศรีสงครามเป็นบ้านของเด็กหญิงปานิสาสิงห์งอยนะครับบ้านเสียหายทั้งหลังลุงพร้อมครับก็รายงานมาที่เขตพื้นที่แล้วนะครับลุงพร้อมครับรายงานทางนี้ครับสวัสดีครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับมันมีกองทุนอยู่ใช่ไหมมันมีกองทุนอยู่ นะครับมีกองทุนอยู่ นะครับทางเขตพื้นที่ท่านรองดร.อมรรัตน์เชิงหอมก็คงจะได้ดำเนินการนะครับ ช่วยกันคนละเล็กละน้อยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงครับมีการรายงานผลการปฏิบัติงานนะครับสำหรับผู้บริหารอำเภอศรีสงครามนะครับกลุ่มล่มสนใช่ไหมท่านประธาน ฤทธิไกรมั่นธงโอ้ประธานหนุ่มรูปหล่อเนาะ <laughs> ใช่ไหมท่านผอ.มนตรี สหายเปลี่ยนกันเป็นเนาะสองสหายนี่เนาะ <laughs> ประธานกลุ่ม และก็กลุ่มเครือข่ายลำน้ำห้วยโคนนะครับก็มีการนำเสนอผลงานเมื่อวานนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ยังไงก็นะครับทุกคนก็ได้เลื่อนขั้นอยู่แล้วล่ะนะครับได้เลื่อนขั้นเงินเดือนทุกครั้ง นะครับเมื่อมีการ ประเมินนะครับก็ทำ หน้าที่ข้าราชการเราให้ดีที่สุดก็แล้วกัน ท่านผอ.สมยศอภัยโสว่ายังไงนี่นะครับโอ้ ท่านผอ.สมยศนี่ ตอนนี้มีกล้วยใช่ไหมมีกล้วยหอมทองบริการนะครับใครต้องการนี่ให้บอกเลยนะ ครับเพิ่นบอกว่าจะมี การที่จะเปิดตลาดที่ศรีสงคราม นะครับอย่างพรุ่งนี้ก็จะเอาหอมทองมาใช่ไหมนี่ กล้วยหอมมาได้นี่ นะครับมีหลายท่านก็สนใจนะครับสั่งนะครับอร่อยมากนะครับได้ วิตามินเยอะเลยนะครับผอ.สมยศอภัยโสเพื่อนฝูง นะครับทางบ้านแพง นะฮะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูไซทองตอนนี้บอกว่าโอ้ยนะครับเงินเต็มกระเป๋าว่าอย่างนั้น <laughs> ใช่ไหม ท่านผอ.บุญธรรมท่านผอ.ชัดชัย เงินเต็มกระเป๋าไม่มีไหลออกเลยเว้ยช่วงเข้าพรรษามีเงินไหลออกเหมือนกับท่านผอ.ชัดชัยแหละ นะงดเหล้าเข้าพรรษานี่สบายนะครับเงินไหลนองทองไหลมา <laughs> ยังมายังไงก็มีเงินเยอะๆก็ฝากไว้เด้อ ที่ฝากไว้ที่น่าดีที่สุดนะครับที่น่าฝากนะ ก็คือธนาคารธกส. ธกส.นี่ทราบข่าวประชาสัมพันธ์บอกว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่9ใช่ไหมก็จะมาเขาเรียกว่าจับสลากรางวัล นะครับจับสลากรางวัลที่ มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับห้องประชุมนี่แหละห้องประชุม6 เดือน ปีหนึ่ง2 ครั้งนะครับถ้าใครฝากออมทรัพย์ นะครับเล่มแดงนะเล่มแดงของธนาคาร ธกส.นะครับ รางวัลที่1โอ้ไม่ใช่ธรรมดาเด้อท่านผอ.สมยศเงินฝากเยอะๆนั่น รางวัลที่1 Fortuner พุ่นนะบ่ Fortuner ราคาเป็นล้านพุ่นเด้อฮะ นะครับยังไงก็มีเงินเยอะๆก็ฝากก็แล้วกันนะครับ ท่านผอ.หลายท่านนะครับบอกว่าการติดตามก็มีการติดตามตลอดนะติดตามฟังทาง YouTube ของเจริญพรอาจารย์นะครับซึ่งเราก็อย่างที่บอกแล้วนะครับ5นาทีเพื่อนครู นะครับหลังจากที่จบ5นาทีเราก็จะมีข่าวเสริมเติมเต็มนะครับให้มีการ ข้อมูลข่าวสารอย่างหลากหลายนะครับ ข้อมูลทั่วๆไปนะครับเมื่อวานนี้เป็นไงครับเมื่อวานท่านนายกอำพันธ์พรหมโคตรนะครับท่านนายกสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครูนะครับผู้บริหารอำเภอศรีสงครามเมื่อวานนี้ก็ได้นำทีมงานใช่ไหม ทีมงานไปมอบเงินนะครับรวบรวมจากเพื่อนสมาชิกนะครับได้ 25,000 บาท นะครับก็ไปมอบให้ผ่านท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งท่านก็โอ้โหทำเรื่องนี้มาตลอดเลย นะครับท่านบอกว่าท่านจะไปซื้อชุด PE ให้แก่เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลนะครับแล้วแต่ท่านเนาะ นะครับแล้วแต่ท่าน นะครับก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยท่านนายกอำพันธ์ นะครับฝากขอบพระคุณทุกโรงเรียนนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตอนนี้ทอง <laughs> ซื้อมาแล้วใช่ไหมท่านนายก ทีมงานท่านผอ.นิรันดร์ท่านผอ.มนัสเนน้อย นะครับทองเราซื้อมาแล้วนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับผู้ที่ จะเกษียณอายุราชการนะครับของอำเภอศรีสงครามเรานะครับก็จะมีการมอบทองโอ้ทองทุกวันนี้เท่าไหร่ท่านผอ.พันธ์ สักว่า 7,000 พุ่นนะ 7,000 กว่าบาทนะ ครับเอา นะครับใครที่ เกษียณอายุนะครับก็จะได้สิ่งดีๆนะครับคือทองส่วนเขตพื้นที่จัดเมื่อไหร่ท่านนครราชเขตพื้นที่จัดวันที่20นะครับวันที่10คือวันจันทร์หน้าวันจันทร์โน้น นะครับเขตพื้นที่นครพนมเขต2นะครับก็จะจัดแบบเรียบง่าย นะครับมีกระดานชอล์กมีอะไรที่สำคัญต้องขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับที่ ได้ มอบเงินนะครับสนับสนุนงานจัดงานมุทิตาจิตข้าราชการเขต2เรานะครับ 10,000 บาทนะครับขอบคุณท่านนายก ท่านประธานนะครับท่านประธานภูวินโพธิสาขาท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ ได้ให้ความสำคัญกับเพื่อนครูทางสปป.นครพนมเขต2นะครับ จากข้อมูลนะครับศูนย์ข้อมูลโควิด -19 กรมประชาสัมพันธ์บอกว่าตอนนี้คนไทยนะครับฉีดวัคซีนเข็ม1นะครับทั้งหมด 50.5% นะครับ25 ล้านรายนะครับเป็นบุคลากรทางการแพทย์ 800,000 รายเจ้าหน้าที่ด่านหน้า1ล้านรายอาสาสมัครสาธารณสุขอสมนี่ 600,000 ราย ผู้ มีโรคเรื้อรัง7กลุ่มโรคนะครับ2,900,000นะครับ แล้วก็ ประชาชนทั่วไป14ล้านนะครับผู้มีอายุ60ปีขึ้นไปนี่5ล้านหญิงตั้งครรภ์ 48,000 รายนะครับอ้าวเข็มแรกเราผ่านไปเยอะเลยนะครับ 50% แล้วเข็ม2ก็หลายคนก็ ฉีดแล้วนี่นะครับ คณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบจัดเลือกตั้งอบต.นะครับให้กกต.กำหนดวันส่วนกรุงเทพมหานครเมืองพัทยานะครับคาดขยับไปหย่อนบัตรปีหน้านะครับ พฤติกรรมของคนไทยที่เปลี่ยนนะครับไปมากที่สุดในยุคโควิดนะครับ 90.50% นี่เป็นการไปร่วมงานสังสรรค์ต่างๆ 89.50% เป็นการเดินทางการท่องเที่ยว 87.25% เป็นการรับประทานอาหารนอกบ้าน 86.75% นะครับไปศาสนสถานวัดโบสถ์มัสยิด 82.00% เยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องนะครับที่สำคัญเราก็ใช้เขาเรียกว่าใช้โปรแกรม ออนไลน์ใช่ไหม มีการใช้โปรแกรมออนไลน์ นะครับในการช้อปปิ้งในการซื้อของในการอะไรต่างๆก็แล้วกันเอาท่านผู้ใหญ่วันชัยท่านผู้ใหญ่จิรศักดิ์ท่านประธานเด้อประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะครับ วันนี้นายอินนาโอนาคอพัฒนาของเราก็ มีการ นะครับมอบ นะครับเงินอาหารกลางวันนะครับให้ลูกหลานของเราผู้ปกครองนำบัตรประชาชนเด้อสำเนามาด้วยสำเนาบัตรประชาชน ของนักเรียนด้วยนะของนักเรียนด้วยนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนักเรียนก็จะมารับนม มารับนมมารับ ใบงานนะครับจากครูบาอาจารย์เนี่ยใกล้จะปิดเทอมแล้วนี่ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะครับเอาก็ มารับก็แล้วกันนะครับในวันนี้นะครับในวันนี้เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่โรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคอพัฒนา ครูบาอาจารย์ของเราก็พร้อมที่จะให้การ ต้อนรับแล้วก็แจกนะครับมาดูจากข้อมูลทางเรื่องกีฬาบ้างนะครับช่วงนี้กีฬาเนี่ยโอ้โหนะเริ่มขึ้นแล้วนะครับไม่ว่าเป็นกีฬาคัดบอลโลกนะกีฬาไทยลีกกีฬาพรีเมียร์ลีก นะครับเขามีการจัดอันดับ 10 อันดับสโมสรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกโอ้โห พูดถึงเงินเป็นพันๆล้านเลยนะเนี่ย อันดับหนึ่งเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ 1,040 ล้านปารีสแซงต์แชร์แมงของประเทศฝรั่งเศส997 ล้านอันดับ3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด937 ล้านอันดับ4เชลซี882 ล้าน อันดับ5ลิเวอร์พูล880 ล้านอันดับ6บาเยิร์นมิวนิก852 ล้าน อันดับ8อันดับ เรอัลมาดริดนะครับ784 ล้านแอตเลติโกมาดริด755 ล้านท็อตแนมฮอตสเปอร์697 ล้านนะครับบาร์เซโลนาอันดับสุดท้าย10นะครับ676 ล้าน อันนี้มูลค่าเป็นยูโรนะเป็นล้านยูโรนะถ้าเป็นเงินไทยก็โอ้โห นะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เรียกว่านักฟุตบอลของต่างชาตินี่นะครับเป็นรายได้เขาเรียกว่ามหาศาลเลย นะครับอย่างโรนัลโดนี่นะทราบว่าจะมาเล่นให้ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยโอ้โหเป็นไงครับ ฟันไปเท่าไหร่เลย หลายล้านนะนี่หลายล้านเลย ลองดูก็ได้นี่นะครับ <coughs> ค่าเหนื่อยของโรนัลโด ที่ย้ายมาจากทีมยูเวนตุสนะครับ มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทางอังกฤษนะครับคิดเป็นวินาทีนี่34 บาทวินาทีหนึ่ง34 บาทโรนัลโดเนี่ย คิดเป็นนาทีนี่ 2,083 บาท คิดเป็นชั่วโมงนะชั่วโมงละ 125,000 บาท ถ้าคิดเป็นวันนะครับวันละ3 ล้านบาทอ๋อถูกวันละ3 ล้านบาทพี่น้องเอ้ย ท่านผอ.ไก่ท่านผอ.มนตรีนี่พลึกเนาะ พิลึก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 นะครับรายได้ถ้าคิดเป็นสัปดาห์นี่ ได้สัปดาห์ละ21 ล้านบาทนะครับเป็นเงินไทยโอ้โห นะครับค้าแข้งเนี่ยมันถึงรวยจริงๆเนาะ ถ้าใครเป็นนักฟุตบอลของประเทศ ที่เรียกว่าเล่นบอลในยุโรปเนาะ อ้าวนี่ ประชาสัมพันธ์ให้บ้านเกิดหน่อยบ้านดอนดูบ้านดอนดู บ้านดอนดูจะทำไงนะครับหลวงพ่อนี่ท่าน คุณพี่บัวสอน มหากุศลทานยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ในชีวิตสร้างบุญหนุนนำ นะครับ ทางบ้านดอนดูนะครับตำบลกุตะไก้อำเภอปาปากจังหวัดนครพนมนะครับจะมีการสร้างอุโบสถ ใหม่หลังแรก ที่วัดธาตุวังจาน นะครับตำบลกุตะไก้อำเภอปาปากนครพนมนะครับใครที่จะร่วม สมทบนะครับก็เป็นกองนะครับกองบุญละ199 บาท หรือตามกำลังศรัทธานะครับมีเลขบัญชีเรียบร้อยนะครับ มีเลขบัญชีเรียบร้อยนะครับที่ธนาคารออมสิน สาขาอำเภอปลาปากนครพนม เลขที่บัญชี 020302208 234 โอ้นะครับเอาสาธุเด้อนะเจริญพรคำจางก็จะ ร่วมนะครับบริจาคทำบุญด้วยเด้อสร้างโบสถ์สร้างศาลาเนาะโอ้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับบุญกุศลยังไม่เคยไปวัดนี่ขนาดบ้านเจ้าของเลย เดี๋ยวรอบหน้าจะต้องไปกราบ นะครับพระอาจารย์เป็นคนหนุ่มนะเป็นคนหนุ่มโอ้ เป็นคนหนุ่มนักพัฒนาด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็มีจังหวะกลับบ้านดูเมื่อไหร่ก็จะไปกราบเด้อท่านพระอาจารย์นะครับเอาเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมทำบุญทำกุศล นะครับสร้างโบสถ์ที่วัดธาตุวังจานนะครับบ้านดอนดูบ้านเกิดเจริญพรคำจารย์เองนะครับ นะจากมาหลายปีนะครับไปหน้าเรื่อยนะ ไม่เป็นไรนะครับทุกวันนี้ยุคโซเชียลมีเดียเนาะ นะครับสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลาเลย นะครับสำหรับบ้านนะฮะ โอ้นี่มีข้อมูล โอ้ประเทศจีนไม่ใช่ธรรมดาเนาะ ประเทศจีนนี่นะครับหลายท่านส่งมาโอ้นะครับรถไฟใช่ไหมนี่ รถไฟโอ้โหนะครับพนักงานสวยงามเลยนี่นะครับ ประเทศลาวก้าวไกลแล้วประเทศลาวเขาทำไมมันนี่ลาวเตรียมเปิดประเทศ16ตุลาคม 2564พนักงานประจำรถไฟความเร็วสูงของลาวเนี่ยโอ้ยคัดเลือกสวยมีแต่คนสวยๆงามๆเนาะ นะครับวิ่งไกลนะนี่นะครับวิ่งไกลถึงคุนหมิงประเทศจีน นะครับมีศักยภาพเหลือเกินนะครับในการลงทุนนะฮะชุดสวยงามนะครับ ประเทศ สะพานโพนทองนะเป็นสะพานรถไฟที่ยาวที่สุดของ เส้นทางรถไฟจีนลาวนะครับมีความยาว 7,528.56 เมตร นะครับมีสะพาน นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีสถานีโพนฮง นะครับสถานีโพนฮงห่างจากเวียงจันทร์เมืองหลวงของลาวไปทางเหนือ70กิโลเมตรเป็นสถานีแรกที่สร้างเสร็จสมบูรณ์เปิดตัวไปเมื่อ23กรกฎาคมนะครับรองรับผู้โดยสาร300คน บนพื้นที่ 1,500 ตารางเมตร นะครับแม่นะครับลาวเขาก้าวไกลเหลือเกินนะครับซึ่งการก่อสร้างทางรถไฟจีนลาวนะครับเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2559 ใช้เวลาก่อสร้าง 5 ปี นะครับมีระยะทางทั้งหมด 414 กิโลเมตรนะครับเรียกว่าไปถึงประเทศจีนเลย เส้นทางรถไฟเป็นระบบรางเดี่ยวนะครับใช้งบประมาณก่อสร้าง 191,000 ล้านบาท ส่วนมากก็แล้วก็เป็นการลงทุนจากประเทศจีน ซึ่งเส้นทางรถไฟความเร็วสูงจีนลาวนะครับมีทั้งหมด32สถานีแบ่งเป็นสถานีขนส่งสินค้า22แห่งสถานีโดยสาร10แห่ง นะครับการก่อสร้าง และการเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆใกล้ 100% เข้าไปทุกทีนะครับรัฐบาลลาวมั่นใจก็จะมีการเปิด เดินสายรถไฟจีนลาววันที่2ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันชาติของประเทศลาวพอดีเลยโอ้ยดูชุดแล้วนี่ อยากมีโอกาสนั่งรถไฟเด้เนาะเอา เกษียณไปตะลุยไหมบิ๊กบอส เกษียณอายุเราตะลุยเลยไหมพายเป้เลยไหมเรา <laughs> ขี่รถไฟไปเลยเนาะ ทำไว้เลยพาสปอร์ตนะพาสปอร์ตวัคซีนพาสปอร์ตตัวจริง นะครับสามารถที่จะเดินทางไป ทั่วโลกรอบโลกได้เลยนะครับ เอาละครับวันนี้5นาทีสำหรับเพื่อนครูนะครับโดยผมเจริญพร คำจารย์นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับมาแทนท่านสมพงษ์แล้วก็ เสริมเติมเต็มในช่วงท้ายนะครับข้อคิดวันนี้อาจารย์เชนจตุพลชมพูนิชนะครับ ฝากข้อคิดส่งท้ายบอกว่า ไม่ใช่ระยะทางที่ทำให้คนสองคนห่างกัน แต่คือความไม่ใส่ใจ เพราะต่อให้ตัวอยู่ใกล้ชิดใจก็ห่างนะครับ ด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพร คำจารย์นะครับ สมพงษ์ อุมวัน พร้อมพันธ์ กุลภา วันนี้ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ